ดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แหม่มก็จะมาทำปีกไก่บนชุบเกล็ดขนมปังทอดนะคะ จะมาทำวิธีแบบ ทำให้ไก่เป็นแบบนี้เนาะให้กินง่ายนะคะ กับน้ำซอส2แบบเนาะวันนั้นที่เราทำซอสมะนาวไปเนาะก็จิ้มไก่ได้แล้วก็นี่ซอส น้ำจิ้มไก่นะคะ วิธีทำไม่ยากเดี๋ยวไปดูกันค่ะ น่องไก่นะคะปีกบนนะคะ ก็นี่เลยใช้มีดพึบ ตัดไป นี่นะคะให้ขาด พอขาดเสร็จปุ๊บก็จับไก่ตั้งแบบนี้ ก็กดลงไปเลยแบบนี้ กดแบบนี้ใช่ไหมคะ นี่พอกดเขาลงไปเสร็จปุ๊บก็กลับด้านหน่อย กลับด้านแบบนี้ฟึบ ก็ใช้มือลูด เป็นไง ได้แล้วแบบนี้ แบบนี้นะคะ อาหารนอกจากจะทำง่ายแล้วยังต้องทำให้คนที่เขากินเนี่ยกินง่ายอีก <laughs> บางทีคนทำก็น่าสงสารเนาะแต่ไม่เป็นไรสนุก แบบนี้นะคะ ก็ทำแบบนี้ ก็โรยเกลือไปเลย โรยเกลือ โรยเกลือแล้วก็พริกไทยนะคะ พริกไทยหมักด้วยพริกไทย แล้วเดี๋ยวเอาไปชุบไข่ชุบแป้งเกล็ดขนมปังทอดกันนะคะ แบบนี้ ค่ะก็เป็นเกล็ดขนมปังนะคะ นี่ก็ไข่ไก่ ผสมด้วยผงปรุงรสไก่แล้วก็แป้งสาลีนะคะ เสร็จปุ๊บ แหม่มก็จะเอาไก่ที่เมื่อกี้เนี้ยเราทำกันไว้ใช่ไหมใส่เกลือใส่พริกไทยเรียบร้อยแล้วก็ชุบไปเลย ชุบไข่ผสมแป้งเสร็จปุ๊บก็ ใส่เกล็ดขนมปังชุบชุบ แบบนี้นะคะ แล้วก็ แหม่มตั้งหม้อไว้แล้วนะคะ หม้อ ลองดูว่า แป้งใช้ได้หรือยัง ใช้ได้แล้วความร้อนใช้ได้แล้วนะคะ ขนมปังฟูแล้ว ก็หย่อนไก่ลงไป ตั้งแบบนี้เลยนะคะ ตั้งแบบนี้ ทอดนะคะ ให้ได้สีประมาณนี้นะคะ ก็ยกขึ้นมาวางไว้บนตะแกรง นี่นะคะ แล้วก็มาดูกัน นี่นะ นี่ก็คือจานที่แหม่มจัดไว้ มีน้ำจิ้มไก่กับซอสมะนาวที่เหลืออยู่นะคะ ก็ใส่ได้ นี่เห็นไก่ไหม ไก่ก็ ประมาณนี้นะคะ นี่ แล้วก็ ให้เขาสะเด็ดน้ำมันนิดนึง พอสะเด็ดน้ำมันแล้วก็มาวาง ค่ะ ใส่สัก3ชิ้นพอ เสร็จแล้วไก่ทอด ไก่ป๊อป ไก่ป๊อป เรียกไก่ป๊อปเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวยกไปเสิร์ฟกันค่ะ